ก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกปึ้งรสชาติจึงนี่คือเมนูใหม่จากร้านหมู
ก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีก หมูตกคร
ตกครก
กเห็นกล่องก็รู้แล้วค่ะว่านี่คือเมนู
หมี่ไก่ฉีกจ้า
อุ้ยขออนุญาตเปิดนำเลยได้ไหมเพราะว่า
นำไปเลยค่ะ
เพราะว่าหิวตอนนี้
โอ้โหแค่เปิดกล่องก็หอมแล้วจ้ากิฟ
ไม่อยากจะอวยนะยังไม่ทันเปิดก็หอมแล้ว ทะลุกล่องเลย
ให้มาแบบแน่นๆจุกๆเลย
เน่เน่เน่อุ้ยไก่แบบ
อ่ะ
จะล้นจะล้นกล่องอยู่แล้ววะเธอดูซิ
มองไม่เห็นเส้น
นอกจากที่จะมีไก่ฉีกแล้วนี่ค่ะน้ำพริกกากหมู
โอ้โห ทีเด็ดเลยทีเด็ดเลย
น้ำพริกกากหมูอันนี้ไม่ใช่ว่าจะโรยก๋วยเตี๋ยวแล้วแบบเอ้ยมันจึ้งอะนะมีคนจะขอซื้ออีกค่ะซื้อแยก
ใช่ไหม ก็คือแบบว่าลูกค้าชอบมากจนถึงขั้นแบบอยากสั่งแยกอยากสั่งแยกอยากแบบอยากกินเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
ชอบมาก จริง และคิดว่าเกิดมันรวมกันในก๋วยเตี๋ยวแล้วคลุกรวมกันอะ ไม่อยากจะคิดเลย
เอาเอาเลยเริ่มโอ้ย
โอ้โห แล้วดูความซอสที่มันแบบเคลือบเส้นสิ
ใช
จำเส้น่สีเดิมไม่ได้แล้วว่าตอนเนี้ย
น่ากินมากไก่ฉีกก็คือแน่นๆไปเลยค่ะ
ใช่ไก่ให้เยอะมากอะว้าว แค่ใส่ไอ้น้ำพริกกากหมูเข้าไปอะเครื่องปรุงไม่ต้องเลยนะอันนี้คือกลมกล่อม
ไม่ต้อง
อ่ะขอคลุกสักหนึ่ง หืมน้ำพริกดีมาก
อืม มีแบบคลุกมาแบบรสกลมกล่อมมากแล้วคือไก่แบบนุ่มอ่ะที่เด็ดตัวน้ำพริกกากหมูอ่ะมีความแบบจัดขึ้นมานิดนึงใช่ไหมแล้วก็หอมกลิ่นใบมะกรูดอ่ะหื
ใช่ ใช่ใช่ ไก่ดีมากเลยไก่ไม่แห้งเลย
ม
กินกับน้ำพริกเอ้ยมันเข้ากันมากใครที่เคยกินเส้นหมี่ไก่ฉีกที่ไหนมาก่อนนะคะให้มาลองร้านนี้เลยทุกคนจะลืมร้านเก่าไปเลยค่ะอันนี้คือจัดจ้านมากถึงเครื่องมากแล้วก็ไม่ต้องปรุงเลยเขาแบบเสร็จสรรพมาให้แล้วในกล่องเดียวสั่งซื้อง่ายมากนะนี่ซื้อที่ไหนบอกเขาไปเลย
อร่อย อืม ใช่ ปรุง ก็คือช่องทาง Delivery นะคะก็มี ไลน์ แมน เลยค่ะหรือว่าใครที่แบบว่าเป็นลูกค้าประจำหรือแบบไปทานอาหารที่ร้านหมูตกครกอยู่แล้วก็มีเมนูนี้นะคะก็สั่งเพิ่มได้ค่ะ
อืมคำโตๆเลยค่ะอืม
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ว้าว อืม
อืม
เรากินหมี่ไก่ฉีกที่ฟินมาก
ใช่ กดสั่งเลยมือถืออยู่ไหนมือถือ มือถืออยู่ไหน
ขอมือถือเลยด่วนๆ
กด subscribe YouTube เปรี้ยวปากด้วยนะ